กรรมจากการด่าพ่อด่าแม่ หลวงปู่ไมอินทสิริท่านบอกว่า กรรมที่ลูกทำกับพ่อกับแม่นี้ พ่อแม่ด่าลูกนี่ด่าได้ เพราะพ่อแม่ด่าอยากจะให้ลูกได้ดี แต่ถ้าลูกด่าพ่อด่าแม่นี่ ถึงพ่อกับแม่จะทำผิดเป็นบางครั้งบางคราวที่เรามองเห็น แต่เราไปพูดคำเดียวนี่บาปแล้วเป็นบาปเลยเป็นกรรมหนัก ถ้าด่าพ่อคำเดียวตายไปแล้วหน้าฝั่งนี้ตกหมึก น้ำหนองไหลเยิ้ม แต่ข้างนี้ดีๆอยู่ แต่ถ้าด่าแม่อีกคน หมดทั้งสองข้าง หน้าขาวๆสวยๆงามๆนี่ดำปืดเลย คันเลยล่ะทีนี้ คันแต่ก็เกาไม่ได้ น้ำเหลืองมันไหล ไหลอาบลงตามแก้มนี่ เปื่อยตลอดชีวิต จนกว่าจะหมดกรรมนี้ ท่านว่าเป็นหมื่นๆปีเลยนะโทษด่าพ่อด่าแม่นี่มันไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงได้ตักเตือนไว้ ผู้มีอุปการะคุณนี่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เทิดทูนไว้อยู่ที่สูง เราเป็นลูกนี่ต้องตอบแทนบุญคุณถึงจะเรียกว่า เป็นผู้มีกตัญญูกตเวที ทำสองอย่างนี้พระพุทธเจ้าว่า เป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในโลก ไม่ธรรมดานะเป็นบุคคลที่หาได้ยาก ทำไมถึงว่าหาได้ยาก ลูกที่จะรักพ่อรักแม่เท่ากันนี่ก็ยาก บางคนรักแต่พ่อ บางคนรักแต่แม่ แล้วลูกๆหลายๆคนนี่เป็นสิบคนนี่ จะรักพ่อรักแม่เสมอกันนี่มีไหม ยาก บางครอบครัวนี่มีคนเดียวรักพ่อรักแม่ บางครอบครัวไม่มีสักคนเลย ปล่อยพ่อแม่ทิ้งเลยก็มี นี่แหละมันถึงเป็นวิบากกรรม มันถึงเป็นบุคคลที่หาได้ยาก แล้วก็พ่อแม่ที่จะรักลูกเสมอกันนี่ พ่อจะรักลูกคนนั้นแม่จะรักลูกคนนี้ เธอรักคนนั้นฉันรักคนนี้ บางทีไม่รักทั้งหมดเลยก็มี นี่แหละ บุพการียังรักลูกไม่เท่ากัน ลูกสิบคนนี่อาจจะรักแค่คนเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นการยาก พระพุทธเจ้าว่ายากแค่สองคำนี้นะ บุคคลที่หาได้ยากสองอย่างนี้นะ บุพการีบุคคลผู้ทำอุปการะแต่ก่อนนี้ จะรักลูกเสมอกันนี่ ยาก กตัญญูกตเวที บุญคุณคุณูปการะ ที่จะตอบแทนคุณบิดามารดา ของตนเองสม่ำเสมอเท่ากันนี้ยาก นี้คือสองคำของพระพุทธเจ้า ถือว่ายากแล้ว แต่พวกเรานี่อย่าทำให้มันยาก อย่าให้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าว่า ถ้าอย่างที่พระพุทธเจ้าว่านี้ มันเป็นบาปนะ มันเป็นบาปกับเรา ถ้าเราไม่เป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าว่านี้ ทางไปสู่พระนิพพานอยู่ตรงนี้ ทางที่เข้าอริยมรรค อริยผลนี่อยู่ที่ตรงนี้ ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นที่ไกล บางคนอาจจะคิดว่า พ่อกูไม่แบ่งสมบัติให้ รักแต่พี่ชาย น้องสาวไม่สนใจเลย แม่ก็รักแต่พี่ชาย บางคนโกรธแล้วก็มาฟ้องกับหลวงปู่ หลวงปู่ว่า อย่าไปคิดอย่างนั้น มันเป็นบาป ทนไม่ได้ก็ร้องไห้ เพราะตัวเองนี่เคยคิดอย่างนั้นมาแล้ว หลวงปู่ไม่อยากให้คิดอย่างนั้น เราไม่ได้สมบูรณ์แบบ แล้วถ้าพ่อกับแม่ไม่รักเรา แค่น้ำขันเดียว กดหน้าเราใส่ในนั้น ตายตั้งแต่คลอดใหม่ๆแล้ว เราได้มาแล้วสมบัติของพ่อแม่ คืออาการสามสิบสองได้มาแล้ว นั่นแหละเราจงทำตัวให้ดี ตั้งใจเก็บหอมรอมริบ ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ สะสมไปเรื่อยๆ มันก็เป็นก้อนเป็นกรรมขึ้นมาเอง แต่ถ้าทำดีกับพ่อแม่ด้วย บุญกุศล มันก็จะหนุนให้เจริญขึ้นไปเอง ถ้าเราไปคิดอย่างนั้น มัวแต่คิดอย่างนั้น มีแต่โศกเศร้า จิตไม่ดี สติปัญญาก็ไม่เกิด ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรือง ก็จะตกต่ำอยู่ตลอดเวลา กินน้ำนรก เพราะด่าพ่อด่าแม่ ด่าพระ หลวงปู่นิมิตไปเห็นเมืองนรก ไปเที่ยวเมืองนรก ไปเจอนรกหลุมเล็กๆ ที่เขาทรมานผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนั้น เป็นคนจีน อายุ สามสิบสอง ปี ชื่อว่าโยมหลิน เป็นคนจังหวัดจันทบุรี คนคนนี้ ตอนที่มีชีวิตอยู่นะ ด่าพ่อด่าแม่ยังกับคนใช้ กับพ่อกับแม่นี่ มันด่าเหมือนกับหมูกับหมาเลย เวลาพระไปบิณฑบาตนี่ มันก็ด่าพระด้วย หาว่าพระนี่ขี้เกียจขี้คร้าน มาขอชาวบ้านเขากิน ถึงได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ทำไมถึงไม่ไปหางานหาการทำ ทำไมถึงมาขอชาวบ้านกิน คือตัวเองไม่ได้ทำบุญนะแต่หาเรื่องมาด่าเขา พระท่านก็ไม่ได้ไปขอซะหน่อย แค่อุ้มบาตรไปเฉยๆ จะใส่ไม่ใส่พระท่านก็ไม่ได้ว่า มันไปคิดได้ยังไงไม่รู้มันก็เอามาด่าเอาด่าเอา ผลสุดท้ายตายไปก็ถูกยมบาลอาบน้ำร้อนให้อยู่ที่โน่น หลวงปู่ไปก็เจอ ก็เลยไปขอกับยมบาลเพราะเขานั่งพับเพียบพนมมือแล้วก็พูดว่า ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วจะไม่ทำอีกจะไม่ทำอีก ผลสุดท้าย เขาก็เอาน้ำนรกมาราด ดึงแขนให้ลุกขึ้นเอาน้ำแดงๆเทราด พอเทราดเนื้อหนังหายวับ เหลือแต่โครงกระดูกยืนอยู่ ผลสุดท้ายพักหนึ่ง ก็ดำขึ้นดำขึ้นมาเป็นตัวคน นั่งลงพนมมือขออีกอย่างนั้นแหละ เข็ดหลาบแล้วจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่พูดอีก ยมบาลเลยพูดว่า มึงพูดอย่างนี้มากี่ชาติแล้ว ยมบาลเขาจำได้ ว่ายายคนนี้เกิดมาหลายชาติโกหกเขา เขาก็จำได้เขาก็ลงโทษ ท่านเห็นท่านก็สงสาร ท่านก็คิดว่า เราขอได้หรือเปล่าน้อ ผู้หญิงคนนี้นะ ท่านก็เลยเดินไปหายมบาล โยมโยมทำอะไรนะ ท่านอาจารย์ผู้หญิงคนนี้มันเป็นคนปากกล้าขาแข็ง มันด่าพ่อด่าแม่ ด่าพระสงฆ์องค์เจ้า มันด่าไม่เลือกหน้าว่างั้น ต้องเอาน้ำนรกให้มันกิน เขารับสารภาพแล้วเขาจะไม่พูดอีก อาตมายืนอยู่นี้ตั้งนานแล้ว ฟังเขาขออยู่นี้ตั้งนานแล้วเขาก็รับสารภาพแล้วเขาจะไม่พูดอีกจะไม่ทำอีก อาตมาขอได้ไหม อาตมาจะเอาไปสอนเอาหรอก ถ้าอย่างนั้นท่านอาจารย์ก็ลองถามมันดู ว่าไงละโยมจะทำอีกหรือเปล่า ด่าพ่อด่าแม่อีกหรือเปล่า โยมเข็ดแล้วหลาบแล้วท่านอาจารย์โยมจะไม่ทำอีก ท่านอาจารย์ช่วยโยมด้วย จะไปด่าพระอีกหรือเปล่า ไม่ด่าแล้วถ้าได้กลับไปเกิดจะไปทำบุญจะกลับไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นั่นเห็นไหมท่านพญายมเห็นที่เขาพูดไหม ยมบาลก็บอกว่าได้ยินก็เลยบอกว่าถ้างั้นอาตมาขอได้ไหม พอพูดอย่างนั้นเขาก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ยกให้ท่านอาจารย์ ก็เลยส่งออกไปนอกวัดไปเป็นถนนลูกรังก็ไปนั่งคุกเข่าก้มกราบ เอ้ากราบเสร็จแล้วก็กราบ นี่ มันจะเป็นเหตุผลอย่างนี้ขึ้นมา ไปเห็นนี่มันเป็นเรื่องอย่างนี้ จากธรรมเทศนาหลวงปู่ไมอินทสิริ วัดป่าภูเขาหลวงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา